เก็บไข่ก่อน สนกันล่ะ เบิ่งไก่บ้าน หวงไข่คักกก ไข่อย่างดี มีอยู่8ฟอง ไก่บ้าน นี่ไก่บ้านสองฟองแล้ว ผสมกับ ไก่โรดไอแลนด์ โอ้ย ไข่น้อยเด้อ จับมือเดียว หนึ่ง สอง โอ้ย ตกแตกซะละ เอาโลบลาย เอาที่สาม นี่ที่10ตัวปกติไข่8ก็ฟอง ไข่5ฟองเอง มันไข่น้อย สงสัยปล่อยให้เขาไปเล่นลายเมื่อวานก่อน ปล่อยให้เขากิน กินแล้วขังไว้ ไข่มันค่อยปล่อยเล่น เมื่อวานปล่อย เล่นหมดมื้อเลย ว่าสิลองปล่อยแบบหมดมื้อไก่อารมณ์ดี บ่คือดอก กูตัวฟองใหญ่อีหลีวะ นำมาหยังล่ะ อันนี้เพิ่งปล่อยออกไปเล่นกัน บ่าย 2ค่อยปล่อยออกไปหาเล่น ขังไว้ เขายากแล้วมันทันมีประตูเฮ็ดทันได้ดีอยู่ ถอยก่อน ไอ้ไก่น้อย โอ้ย <laughs> ทรมานนี่ทันมีประตู บ่าย 3ค่อยมาให้อาหาร ถอย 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 ตรงนี้ 40 ตัว ไก่ตัวนี้ถืกเขาไล่จิก มันสีแปลกตาหมู่ มันเป็นไก่ นะ เนี่ย ไก่ตัวนี้ เป็นไก่แบบสีแปลกหมู่ ขาวทั้งตัวเลย ตัวอื่นเขายังมีขาวแดง มันก็เลยติดที่เขาไล่จิก หนึ่ง สอง สาม มื้อเช้าไปส่งเพิ่นสี่แผง เอาไข่แฝดไปนำสามอัน สามแล้ว 4 5 6อุ้ยฮ้อนๆเด้ไก่ 7 8 9แสดงว่าเพิ่งไข่เนี่ยอุ่นๆอยู่ ตะกร้านี่ต้องค้นเบิ่งข้างล่างนี่ครับบางเที่ยมันก็มี บ่มี มื้อหนึ่งไปพ้ออยู่สองอันบ่ได้ค้นมึง เก้าหน่วยติเกือบลืมเก้าแล้ว 10ตะกร้านี่บ่ไข่เลยเป็นหยังวะ ขี้ใส่อีก ตอนเช้าต้องเปลี่ยนฟางให้มันซุมื้อ เมื่อยกัน มันนี่ไข่เฉพาะตะกร้าสีชมพูนี่ไข่ดี 10 11 12ผมไปศึกษาเบิ่งแล้วไก่มันมองเห็นแค่สองสีนี่หว่าสีแดงกับสีเหลือง นี่น่ะสังเกตพวกหัวอาหารนี่นะถังใส่หัวอาหารถังใส่ นั่น12เดี๋ยวลืม13 14เขาต้องเฮ็ดสีแดงกับสีนั้นมาสีเหลืองมา15 16มื้อนี้ไข่18หน่วย 7 18เมื่อวานไข่15มื้อนี้ไข่18มันเริ่มไข่ขึ้นไข่ขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น นี่มื้อนี้คือไข่หลายสุดเด้อ18หน่วย ครบเดือนหนึ่งพอดีเอ้ยบ่แม่นมื้ออื่นถึงสิเดือนหนึ่ง พอผมเอาไก่มาวันที่6มื้อนี้วันที่5แล้ว วันอาทิตย์แรกก็ไข่แล้ว มื้อนี้ไข่18หน่วยก็ถือว่าดีแต่ฟังพุ่นติ10ตัวแรกติ10ตัวพุ่นนี่ปกติไข่8หน่วย9หน่วย10หน่วย มื้อนี้ไข่5หน่วย ผมสิบ่ปล่อยให้มันเล่นมันมื้อแล้วสิปล่อยเป็นเวลา ให้มันเล่นหากินคุ้ยเคียให้มันไล่แบบ มันไก่แต่ถ้าไก่ได้ไปเล่นขี้ดินเนี่ย พวกไรพวกแมลง มันก็สิออกจากตัวเขาเขาก็สิสดชื่น ขนเขาแม่นบ่ ผมสิหาทรายมาลงอยู่ ต้องเอาทรายบ่มีทรายต้องหาทรายมาลง ให้เขาได้คุ้ย เขาชอบเขาไปเกลียดมันแล้วเกลียด ถ้าเขาได้ไปเกลียดมันหม้องนี้มันบ่มีทรายเด้ ต้องหาทรายมาไว้18กับตัวนั้น5ก็ดีเลยก็23หน่วย23หน่วย ถือว่าขาดทุนน่ะช่วงนี้ถือว่าบ่ต้องไปถามถึงกำไรเลย ขาดทุนอย่างเดียว เพราะว่าหยังเพราะเราเพิ่งลงเป็ดลงไก่ โอ๊ยให้มันเล่นมันภาษามัน แต่เราก็มีความสุขเรามีงานเฮ็ดมันบ่เครียด แต่เราก็ได้กินไข่พร้อมไข่เราก็ไข่แดงก็สวยงาม เพราะไก่มันทันได้ดีล่ะเฮ็ดผู้เดียวมันก็ยุ่งยากหลายอย่าง บางเที่ยก็บินออกจักมันออกไสเฮ็ดบางทีมันออกไปจั่งใด แหนแดงก็เริ่มสิบ่พอแล้วขยายช้า